จริงๆแล้วการขับถ่ายเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะแพทเคยอ่านหนังสือของคุณหมอพรทิพย์คือไปผ่าศพเจอว่าคนนั้นน่ะเขาเป็นมะเร็งลำไส้เนาะแล้วผ่าไปอ่ะคือข้างในเป็นอุจจาระกองแบบมหึมา10
ค่ะ
กิโลหนักอยู่ในท้องอ่ะ
เห็นไหม
คุณพี่มิ้นคะถ้าวันนี้เรื่องการขับถ่ายเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยตัวช่วยที่สำคัญก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะตัวช่วยที่สำคัญของเรื่องการขับถ่ายจริงๆไม่ยากเลยนะแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากในชีวิตของเราเลยก็คือต้องทานผักและผลไม้และน้ำเนี่ยให้เยอะแล้วร่างกายเราเพียงพอต่อวัยต่ออายุของแต่ละคนแต่ถามว่าทุกวันนี้เราสามารถทานผักทานผลไม้ทานน้ำเนี่ยเอารวมๆกันนะได้วันละเป็น
ค่ะ
5-6 กิโลไหมเราทำไม่ได้แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่ามันมีนวัตกรรมนะช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายของเราเนี่ยมันเป็นไปง่ายขึ้น
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ขออนุญาตแนะนำเลย
ได้ค่ะ
อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้แล้วนะคะชื่อว่า Aver Riz Fiber ซึ่งตัวกล่องก็จะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้
ดีงาม
นะคะเป็น fiber fiber หมายความว่าอะไรมีผักมีผลไม้มีสารอาหารที่เป็นกากใยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคนถ่ายยากนะคุณผู้ชมคนที่ไม่ถ่ายหรือคนที่ถ่ายไม่เป็นประจำสม่ำเสมอ
อ่า
คนที่ถ่ายเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วสุขภาพเขาดีโดยที่เขาไม่ต้องพึ่งตัวช่วยเลยคืออะไรคือเขาต้องถ่ายทุกวันวันหนึ่ง 1-2 ครั้งแต่ถ้าคุณไม่ถ่าย1วัน2วัน5วัน1อาทิตย์ถือว่าผิดปกติอันนี้ต้องมีตัวช่วย
ใช่ ถูก
ถูกไหมคะและตัวช่วยตัวนี้มิ้นจะบอกเลยนะคะว่าคุณมั่นใจได้เลยว่าเขาปลอดภัยเพราะว่าอะไรด้วยสารสกัดที่มิ้นบอกไปแล้วว่ามีทั้งผักมีทั้งผลไม้มีทั้ง
ค่ะ
fiber สารอาหารในนี้ที่เป็นประโยชน์และธรรมชาติมากๆเลย22ชนิดกินง่ายมาก
โอ้ใช่
กินง่ายมากคุณผู้ชมมันง่ายยังไงรู้ไหมคือข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นซองๆ
ค่ะ
เทน้ำเปล่าจะแก้วสวยไม่สวยนี้เราไม่ว่านะคะแล้วแต่แก้วสะดวกที่บ้านเลยนะคะก็ใส่น้ำเปล่าที่เป็นน้ำเย็นก็ได้ไม่เย็นก็ได้นะคะก็ให้พอดีแก้วเท1ซองแล้วก็คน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 พอเขาละลายเสร็จปุ๊บไม่ต้องรอเขาฟูตัวนะคะเราไม่ฟูตัวค่ะเราเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วนวัตกรรมใหม่คือเขาจะเป็นเหมือนน้ำผลไม้เลย
จ้ะ ค่ะ อืม คือจะไม่เป็นเหมือนวุ้นๆ ถ้าเราเคยกิน
ใช่
fiber สมัยก่อนเนาะจะเป็นวุ้นๆเป็นแบบหนักๆกินยากอะค่ะเหมือน
ใช่ เป็น fiber ในยุคเก่าอ่ะมันจะเป็นแบบทานไปแล้วมันจะเฟื่อนเฟื่อนคอเนี่ยกลืนยาก่หน่อยแต่อันนี้หมดปัญหาเลยนะคะเป็นเหมือนน้ำผลไม้แล้วจะบอกว่า
ใช ดีมาก
กลิ่นหอมมาก
อืม
ใครที่ชอบกินกีวีกับเมลอนนะมิ้นบอกเลยเมลอนกีวีกลิ่นนำตีจมูกมาเลยคือทานง่ายมากเลยนะแล้วรสชาตินะทานขออนุญาตทานให้ดูนะคะ
ค่ะ ชิมให้ดูได้เลยค่ะ เป็นไงคะ
อร่อยค่ะเหมือนทานน้ำผลไม้ความหวานที่ได้นะคะก็ไม่ได้มาจากน้ำตาลนะคะเป็นหญ้าหวานหลังจากนั้นนะพอกลืนลงไปในคอปุ๊บเหมือนคุณกินน้ำผลไม้ก่อนนอนแค่นั้นเองอ่ะ